เรามาทำข้อสอบจริงกพปี หกสิบสี่ กันค่ะ โจทย์ข้อนี้ถามว่า many human ill illness จุดๆ by bacteria and virus เราเห็นอะไร เห็น by นักเรียน นี่คืออะไร นี่คือประธาน ขาดอะไร ขาด verb by ตามด้วยกรรม เรื่องนี้เป็นเรื่องของ passive voice ค่ะ be จะตามด้วย verb ช่อง สาม สังเกตอะไร มันจะ by มันจะตามด้วยกรรมนักเรียน กรรมของประโยคคือ โดยอะไร โดยแบคทีเรียแล้วก็ไวรัส passive voice คือประธาน ถูกกระทำ be บวก verb ช่อง สาม คืออะไรคะ are caused ถูกทำให้เป็นสายทำไม ถูกทำให้เป็นสาเหตุโดย แบคทีเรียแล้วก็ไวรัส ผู้คนจำนวนมากเนี่ยป่วย ถูกทำ ถูกทำโดยใคร ถูกทำโดยแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสค่ะ ข้อนี้ตอบข้อ สี่ ค่ะ จำไว้ถ้าเจอ by และตามด้วยกรรมนะคะ มันจะอยู่ในเรื่องของ passive voice เราสังเกตยังไง เราจะรู้ได้ยังไงว่ากริยาที่หายไปต้องอยู่ในรูปของ passive voice คือประธานถูกกระทำ บางทีเราไม่ได้เห็น by หรอกนักเรียน เราต้องสังเกตว่ากริยาตัวนั้นประธานกระทำเองได้ไหม เช่นคำว่า hold on แปลว่าจัดขึ้น ประธานคือ exhibition คือนิทรรศการอย่างเงี้ย หรือว่า meeting อย่างเงี้ย meeting การประชุมมัน hold on ตัวเองได้ไหม มันจัดขึ้นเองได้ไหม มันจัดขึ้นเองไม่ได้ ดังนั้นมันต้องอยู่ในรูปของ passive voice คือต้องทำเป็น be บวก verb ช่อง สาม จะแปลว่าถูกจัดขึ้น หรือว่าโครงสร้างคือบ้านอย่างเงี้ย สามารถ build เองสร้างเองได้ไหม ไม่ได้ มันคำว่า build ตัวนี้กริยาตัวนี้ต้องอยู่ในรูปของ passive voice ก็คือ be บวก verb ช่อง สาม เพราะว่ามันบ้านเนี่ยกระทำการสร้างเองด้วยตัวเองไม่ได้ ต้องถูกกระทำหรือถูกสร้างขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าไม่มี by ให้สังเกตนะ ต้องสังเกตว่ากริยาตัวนั้นเป็นกริยาที่กระทำเองได้ไหม หรือต้องเป็นกริยาที่ประธานถูกกระทำนะคะใครที่เตรียมตัวสอบกพนะคะ ไม่รู้จะอ่านวิชาภาษาอังกฤษยังไง มาเรียนคอร์สติวภาษาอังกฤษภาคกเพื่อเตรียมตัวสอบกพและท้องถิ่นกับครูได้นะคะ ครูน้ำใจค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นใช้เวลาเพียง สามสิบ วันก็พร้อมสอบแล้วนะคะ มีคลิปปูพื้นฐานให้ ยี่สิบ บท สามสิบ ชั่วโมง มีคลิปตะลุยโจทย์ให้ สี่ part สองร้อยแปดสิบ ข้อ สิบ ชั่วโมงนะคะ แล้วมีไลฟ์สดทุกสัปดาห์ ครูสามารถติดตามการเรียนของนักเรียนได้ตลอด มีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ตลอดเลยค่ะ เอกสารจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ถ้าสนใจนะคะ ราคาหลักร้อยคุ้มค่าเกินราคาแน่นอน สนใจติดต่อรายละเอียดที่ทิ้งไว้ให้ได้เลยค่ะ